สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศพร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับมานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่ากี่แสนบาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ มีการซื้อขายกันล่าสุดนะครับราคาหลักแสนนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ซึ่งยังมีความคมชัดสวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี 1896 นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้เก็บไว้อย่างดีนะครับสภาพสวยงามไม่มี ความสึกกร่อนมากนักนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับที่มีการซื้อขายกันไปล่าสุดอยู่ที่ราคา เหรียญละ 605,326 บาทนะครับ 605,326 บาทโดยประมาณนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 600,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี 2014 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 2014 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีรูปแบบลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศนะครับ อันนี้ให้ดูกันชัดๆนะครับด้านหลังของเหรียญ ขอบเหรียญก็มีความสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ แต่สำหรับเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่และมีความสวยงามก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับหลักร้อยต้นๆ ปี 2014 นะครับขอบด้านข้างเหรียญ ครับ เหรียญต่อไปนะครับลักษณะ ก็จะคล้ายกันแต่เป็นคนละประเทศนะครับเหรียญนี้ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีความสวยงามสวยๆก็หลักร้อยต้นๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่เหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูณตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีสภาพการใช้งานแล้วนะครับ เป็นเหรียญปี 1991 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี 1991 ขอบด้านข้างเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ครับ ปี 1991 ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก เหรียญดังกล่าวนี้ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย มูลค่า5เซนนะครับ5เซนหน้าเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ยังพอหาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญ อันนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็กมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ เป็นเหรียญปี 2009 นะครับปีคริสตศักราช 2009 ด้านหลังของเหรียญนะครับจะมีรายละเอียดสวยงามนะครับ มีรายละเอียดลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย หาได้ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีการใช้งานตามสภาพสึกกร่อน ตามกาลเวลานะครับ เป็นเหรียญปี 1992 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นเหรียญของประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเป็นสัญลักษณ์ประจำ ประเทศอินโดนีเซียนะครับด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ บางท่านอาจจะคุ้นเคยสำหรับเหรียญนี้จะพบบ่อยนะครับ เป็นเหรียญของประเทศอินเดียนะครับ ประเทศอินเดีย เหรียญขนาดกลางนะครับ ปี 2012 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 2012 นะครับ เป็นเหรียญที่ราคายังไม่สูงเช่นกันครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีราคาหลักแสนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญครับมีการซื้อขายกัน ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ด้านหลังของเหรียญด้านหน้าของเหรียญนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 605,153 บาทนะครับ 605,153 บาทโดยประมาณนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 600,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญทั่วไปนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียว 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าบาท มาดูเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับมีความคมชัด นะครับอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 1887 นะครับด้านหน้าของเหรียญครับมีความสวยงามนะครับ มีลวดลายที่สวยงามคมชัดนะครับ สวยๆแบบนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูกันอีกรอบด้านหลังของเหรียญครับดูกันชัดๆซึ่งเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญครับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคา 601,867 บาทนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับประมาณ 601,867 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญทั่วๆไปนะครับ ท่านใดมีก็สามารถเปรียบเทียบดูได้นะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้ มีลักษณะลวดลายหรือรูปแบบที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้าท่านใดมีก็ สามารถเก็บสะสมไว้ได้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2014 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 2014 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ก็เป็นเหรียญที่ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง ยังพอหาเก็บสะสมได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป ก็เป็นเหรียญ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกหนึ่งเหรียญนะครับแต่มีความเก่าสภาพใช้งานแล้วนะครับ เป็นเหรียญปี 1975 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1975 ซึ่ง ราคาเหรียญก็ยังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาเหรียญยังไม่แพง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญที่ มี การใช้งานครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัว ในรูปแบบของประเทศนั้นๆนะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับเหรียญนี้ ราคายังไม่ถึงหลักร้อย เหรียญนี้เป็นเหรียญ สีทองนะครับเมื่อกี้เหรียญแรกที่เราดูเป็นเหรียญสีเงิน เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2014 นะครับเหรียญนี้ ปี 2014 ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไป มีสภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ สึกกร่อนตามกาลเวลา ราคายังไม่สูงนะครับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง เหรียญนี้ดูเป็นเหรียญที่แปลกตาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ สึกกร่อนหน้าเหรียญและหลังเหรียญมี สภาพที่สึกกร่อนนะครับภาพไม่มีความคมชัด ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ไม่แพง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็ มีสภาพใช้งานเป็นสนิมนิดหน่อยนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เป็นเหรียญปี 2008 นะครับปีคริสตศักราช 2008 เป็นเหรียญที่หาได้ง่ายนะครับไม่แพงนะครับ ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ ก็สภาพเก่า เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับปี 1979 นะครับ ปี 1979 ราคายังไม่สูงนะครับราคาไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญปี 2010 นะครับ เหรียญปี 2010 เหรียญนี้ก็ดูแปลกตาดีนะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบางคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับว่าจะมีมูลค่ากี่แสนบาทนะครับเรามาดูกันว่า เหรียญสุดท้ายนี้มีมูลค่ากี่แสนนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันไปล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญสุดท้ายราคาเท่าไหร่ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปี 1837 นะครับเป็นเหรียญปี 1837 มีความคมชัดสวยงามนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญ ราคาที่มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับอยู่ที่ราคา 599,792 บาทนะครับ ราคาประมาณ 599,792 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาถึง 500,000 กว่าบาทนะครับ นำให้ดูด้านหน้าของเหรียญอีกครั้งนะครับ เหรียญนี้ 500,000 กว่าบาทพบเจอที่ไหนก็สามารถ ส่องเก็บสะสมไว้ได้นะครับ สามารถแปลงมูลค่าเป็นเงินได้ถึง 500,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ